สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาววิชุดา ธิปราศรัย คณะครุศาสตร์ สาขาวิชาคณิตศาสตร์ ปีสามหมู่หนึ่ง มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีค่ะ วันนี้จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องวิธีการร่อนหาจำนวนเฉพาะค่ะ อ่ะ ก่อนแรกเลยเรามารู้จักจำนวนเฉพาะกันก่อนนะคะ จำนวนเฉพาะคือเลขจำนวนเต็มที่มีค่ามากกว่าหนึ่ง โดยตัวเลขนี้ไม่มีตัวเลขใดหารลงตัว นอกจากตัวมันเองและหนึ่ง เรามาเริ่มหากันเลยนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่ง เราต้องรู้ว่าหนึ่งไม่ใช่จำนวนเฉพาะ ตัดทิ้งนะคะ ต่อไป สอง เลขสองเป็นจำนวนเฉพาะ ต่อจากนั้นนับไปครั้งละสองจำนวนแล้วตัดทิ้งทุกๆจำนวนที่สองก็คือ หนึ่ง สอง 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 และหนึ่ง สอง ต่อไป เลขสามเป็นจำนวนเฉพาะนะคะ ต่อจากนั้นนับไปครั้งละสามจำนวนแล้วตัดทิ้งทุกๆจำนวนที่สามคือ หนึ่ง สอง สาม ตัดทิ้ง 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 หนึ่ง สอง สาม อ่า ต่อไป ห้า เป็นจำนวนเฉพาะ อ่า ต่อจากนั้นเรามาดูนะคะ ตัวเลขที่เหลือว่าตัวเลขใดที่ ห้า หารลงตัว อ่า เรามาดู สอง สาม สิบเก้า ยี่สิบสาม อ่า ยี่สิบห้า ห้า หารลงตัว ตัดทิ้ง ต่อไป ยี่สิบเก้า สามสิบเอ็ด สามสิบห้า อ่ะ สามสิบห้า ห้า หารลงตัว ตัดทิ้งนะคะ อ่า ต่อไป เราก็จะได้จำนวนเฉพาะที่อยู่ระหว่าง หนึ่งถึงสี่สิบ นะคะ คือ สอง สาม ห้า เจ็ด สิบเอ็ด สิบสาม สิบเจ็ด สิบเก้า ยี่สิบสาม ยี่สิบเก้า สามสิบเอ็ด และ สามสิบเจ็ด นะคะ แต่วิธีการรอนหาจำนวนเฉพาะนั้น เราจะต้องทราบตัวที่ใช้ตัดก่อน ซึ่งเลขที่ใช้ตัดในช่วง หนึ่งถึงสี่สิบ คือ สอง สาม ห้า อ่า อ่า ดังนั้นการรอนหาจำนวนเฉพาะนะคะ ตั้งแต่ หนึ่งถึงสี่สิบ ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ